อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนอ่าทีนี้ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกโดยใช้เส้นจำนวนจำได้ไหม อ่าแล้วก็แผ่นตารางร้อยตาราง สิบแล้วก็ตาราง อ่าวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ก็คือการบวกหรือการหาผลบวกโดยการตั้งบวก แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวันนี้มีเกมมาให้เล่นรู้จักการตบมือไหม อ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง ทีนี้นักเรียนรู้จัก สัตว์ต่างๆไหมอ่ะรู้จัก ครูจะให้นักเรียนปรบมือตามจำนวนขาสัตว์อย่างเช่นครูบอกว่า ยีราฟยีราฟมีกี่ขา นักเรียนก็ต้องปรบมือกี่ครั้ง อ่าสี่ครั้งหนึ่งสองสามช้าง สิงโต จระเข้ ฮิปโป ปลา ปลามีขาไหม ไม่มีอ้าวทีนี้ อ้าวปลาหือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อาครีบเขาเรียกครีบไม่ใช่ปีก อ่า ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนักเรียนก็ได้ ปรบมือตามจำนวนสัตว์แล้วนักเรียนจะเห็นว่าสัตว์แต่ละชนิดมันมีขาเท่ากันหรือไม่เท่ากันลูกไม่เท่ากันมันก็จะมีเพิ่มขึ้นบ้างแล้วก็จะมีลดลง ลดลงบ้างโอเคนะคะอ่าต่อมา พอแล้วพอแล้วอ่ะทีนี้มาดูบทเรียนของเราบ้างต่อไปจะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนความรู้ตั้งแต่ป หนึ่ง ป หนึ่งจะต้องผ่านมาแล้วบ้างโอเคนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน เป็นตัวแทนออกมาสามคนอ่ะไหนขอสามคนอ๋อเดี๋ยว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 อ่ะนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนอ่านั่งก่อน
นี่ไง
เอามือจับหู เอามือจับหู ข้างเดียวข้างไหนก็ได้ข้างที่เรียนถนัด ถ้าครูบอกยกก็ค่อยยกมือนะ อ่าเอามือจับหู พร้อมยัง หนึ่งสองสามยกอาจารย์ยังครูยังไม่ได้บอกให้ยกเลยเอาใหม่อาจารย์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฟาวฟาวเมื่อกี้ฟาวต้องให้พูดคำว่ายกก่อนแล้วค่อยยกไม่ใช่ว่ายังไม่พูดแล้วนักเรียนยกไม่ได้ฟาวเอาใหม่นะหนึ่งสองสามยก เอาอันอันมา เอามือจับหูอ่ะยืนรอตรงนี้ค่ะยืนรอตรงนี้ก่อน เอามา เออมาหูเอาอันตรงนี้ เอามือจับหู ยก ยูริ อ่ะเอามือจับหูไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ออกมาเอาเอามือจับหู นั่งค่ะนั่ง เอามือจับหูมือจับหูหนึ่งสอง เอาเอาข้างที่จับยกสิอย่าเอาข้างหนึ่งอีกข้างนึงยก เอานะหนึ่งสองสามยกอ่ะพามา อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ อ่าไม่เป็นไรอ่าคุณพามไปหา หลักหน่วย
แล้วหนูบอกนะ
ไม่ไม่ไม่ อ่าหลักหน่วย เขียนดีๆเขียนดีๆเขียนดีๆครับ อ่าในห้องเงียบๆค่ะเงียบๆเงียบๆเอาคนต่อไปหลักสิบเอาเร็ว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  หลักไม่ไม่ให้เขาเขียนหลักหลักหน่วยก่อน
โอ้ยมือสั่น
อ่ะอย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดดอ่าหลัก อ่าโอเคมาต่อมา หลักสิบอ่าทำดีๆแกเพื่อเอาคุณพามกลับไปนั่งที่ได้
ผมรู้เลยว่าได้เท่าไหร่
ปึ๊บเอามาเอาคุณยูริคุณอานันต์
ได้สอง
เอาให้ตรงหลักนะลูก
อย่าบอกเพื่อน
เออ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อ้าว ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้ง เอาคำตอบของเพื่อนคือสองร้อยเก้าสิบเก้าถูกหรือผิด
โอ้
ถูกไหม อ่าถูกเป็นคำตอบที่ถูกหลักเวลาบวกเราจะต้องบวกจากหลักหน่วยก่อนโอเคไหมคะสี่บวกห้าได้เก้า จากนั้นบวกหลักสิบก็คือสามบวกหกได้เก้า หลักร้อยจริงๆตรงเนี้ยมันจะมี ศูนย์แต่เราจะไม่ใส่ละไว้ในฐานที่เข้าใจมันก็คือศูนย์บวกกับสองแล้วก็ได้
สอง
สองเป็นต้น อ่านักเรียนดูบนกระดาน ครูมีตัวอย่างมาให้นะคะสองร้อยสิบเจ็ดบวกหกสิบสองเท่ากับสี่เหลี่ยมอ่ามาดูขั้นแรกเขาบอกว่าเราจะต้องบวกในหลักหน่วยก่อนนักเรียนก็กระจายเหมือนที่คุณครูออกมาให้เพื่อนออกมาทำเมื่อเมื่อสักครู่ก็คือกระจายหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยแต่เวลาบวกเราจะบวกหลักอะไรก่อนคะ
หน่วย หลั
หลักหน่วยอ่ะเก่งมากเราก็ตั้งเลขให้ตรงหลักเลยอันดับแรกสองก็อยู่หลักร้อยหนึ่งอยู่หลักสิบแล้วเจ็ดอยู่หลักหน่วยจากนั้นหกสิบสองบวกกับหกสิบสอง หกสิบสอง หกอยู่หลักสิบ แล้วก็สอ อยู่หลัก
หน่ว
หน่วย
ย
อาจากนั้นบวกหลักหน่วยก่อนเจ็ดบวกสองได้เก้าต่อมาบวกหลักสิบหนึ่งบวกหกได้เท่าไหร่
ได้เก้า เจ็ด
ได้เจ็ดอ่านี่ต่อมา จากนั้นเรามาบวกหลักร้อยเอาสองร้อยบวกศูนย์ร้อย
ได้สองได้สองร้อย
ได้ก็คือได้เท่าไหร่ลูกได้สองเสร็จแล้วคำตอบที่ได้ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็นคำตอบดังนั้นสองร้อยสิบเจ็ดบวกหกสิบสองได้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเมื่อกี้เลขสามหลักบวกกับเลขสองหลักถูกไหมตัวอย่างนี้จะเป็นเลขสามหลักบวกกับเลขสามหลัก
สอง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
อันดับแรกทำคล้ายกันเลยก็คือกระจายก่อนกระจายเลขโดด
คำแรกได้เจ็ดครับ
สอง อ่ะสองในหลักหน่วยบวกห้าในหลักสิบแล้วก็จะได้เท่าไหร่ลูก
เจ็ดเจ็ด เจ็ดครับ
ได้เจ็ดจากนั้นบวกหลักสิบ
สี่ ได้สองสี่
สี่บวกศูนย์ได้
สี่
สี่จากนั้นขั้นที่สามไปบวกหลักร้อยก็คือห้าร้อยบวกสามร้อยได้กี่ร้อย
แปด
ได้แปดร้อยคำตอบที่ได้ก็คือห้าร้อยสี่สิบสองบวกสามร้อยห้าได้คำตอบคือแปดร้อยเท่าไหร่
แปดร้อยสิบเจ็ด
อ่าแปดร้อยสี่สิบเจ็ดอ่าคุณตัวอย่างนี้ กระจายเลขหลักโดดก่อน หลักร้อยก็คือหกถูกไหมลูกหกร้อยหลักสิบคือยี่สิบก็คือเลขสองหลักหน่วยคือสี่หน่วยบวกกับสองร้อยสี่สิบสองหลักร้อยก็คือสองหลักสิบก็คือ
แปดเจ็ด
สี่หลักหน่วยก็คือเท่าไหร่
สอง
สองใช่ไหมอ้าวขั้นแรกเราบวกหลักไหนก่อน
ห
หลักหน่วยเอาสี่บวกสองได้เท่าไหร่
สี่บวกสองได้หก
ได้เท่าไหร่ลูก
หก
อ่าได้หกต่อมาบวกหลักสิบเอาสองบวกสี่ได้
หก
หกต่อมาบวกหลักร้อยเอาหกร้อยบวกสองร้อยได้
แปด
แปดร้อยเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือแปดร้อย
ร้อยหก
อ่านเก่งมากแปดร้อยหกสิบหกอ่ะถามคนไม่ฟังถามใครที่ไม่ฟังยืดตัวขึ้นตรงๆเฮ้ยถามคนไม่ฟังไม่ได้ให้ลุกขึ้นเมื่อกี้สาธิตไปแล้วบอกขั้นตอนไปแล้วเราเริ่มบวกหลักไหนก่อนลูก
หน่วย
หลักไหนนะ
หน่วย
อ่าหลักหน่วยจากนั้นบวกหลัก
สิ
สิบจากนั้นบวกหลัก
บ ร้อ
ร้อยแต่อ่าคุณเน้นย้ำนิดนึงเราจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลักถ้านักเรียนตั้งเลขไม่ตรงหลักอย่างเช่นเอาหลักสิบไปใส่หลักร้อยบวกกันมาค่ามันผิดไหมผิดอ่าเน้นย้ำตรงนี้คือต้องตั้งเลขให้ตรงหลักจากนั้นบวกตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยทีนี้ครูจะให้นักเรียนส่งตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนเพื่อทบทวน
ย
สิ่งที่คุณครูสอนไป เมื่อสักครู่ว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจอ่ะกลุ่มที่หนึ่งยกมือใคร อ่ะมาค่ะมาอยู่ข้างหน้า อ่ะกลุ่มที่สองใครอ่ะมาเชิญค่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้ทำทีละกลุ่มนะเดี๋ยวครูจะเขียนโจทย์บนกระดานแล้วให้กลุ่มที่ หนึ่งเขียนก่อน อ่ะห้าร้อยยี่สิบสามบวกกับหนึ่งร้อยห้าอ่ะกลุ่มที่หนึ่ง
ห้า
อ่ะแสดงที่ทำเลยลูก อายุชิอ่าอายุชิมานี่อายุชิมาหาครูอ่า ทำเลย อ่าเพื่อนเพื่อนข้างในดูด้วยนะว่ากลุ่มตัวเองถูกไหม
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ดูด้วยนะดูด้วยนะ ดูด้วยนะ
ถูกเลขหนึ่งร้อย
เพื่อนลืมอะไรหรือเปล่า
บัว
ลืมอะไร
บัว
อ่าลืมบวก
บัว
อ่าหาคำตอบเลยค่ะ อ่าดูด้วยนะข้างในดูด้วยนะเพื่อนเริ่มผิดหลักไหม
เออแล้วไป โอ้เพื่อนต้องบอกไปไม่ตีเองเก่ง
อ่ะมาดูกลุ่มที่หนึ่งของกลุ่มที่หนึ่งอ่ะมาช่วยกันบวกคำตอบก่อนถูกไหม ห้าร้อยยี่สิบสามห้าในหลักร้อยสองในหลักสิบสามในหลักหน่วยบวกกับหนึ่งร้อยห้า
สี่
หนึ่งในหลักร้อยศูนย์ในหลักสิบแล้วก็ห้าในหลักหน่วยเริ่มบวกหลักหน่วยก่อนสามบวกห้าได้
แปด
ถูกไหมเนี่ย
หก
ต่อมาหลักสิบสองบวกศูนย์ได้สองถูกหลักร้อยห้าบวกหนึ่งได้หกถูกไหม
สอ ง หก ห
ถูกอ่ะต่อมามาดูกลุ่มที่สองบ้าง
ก
อ่ากลุ่มที่สองบ้างดูนะว่ากลุ่มที่สองจะ
จะเก่งเหมือนกลุ่มที่หนึ่งไหม
ทำถูกไหม อ่าเก่งทุกคน สามร้อยสี่บวกกับ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ทำไมกูไม่ให้แบบตัวครับ
ยังยังเดี๋ยวเรียนบวกก่อนเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละ step
โอ้ยจะตีอะไร ไม่อยากจะ กูบอกว่าอย่าล้อเลียนเพื่อน ใส่ใส่ใส่น้อยน้อย แต่ก็เล็ก
อ่ะมาดูเพื่อนเราก่อน
ดูสิเล็กจัง
เออ เอาหลักสิบ
โอเค
เอาหลัก
เค
อ่าล่าง
เชโด
อ่ะมาดูสามร้อยสี่บวก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามในหลักร้อยบวก ศูนย์หลักสิบแล้วก็สี่หลักหน่วย อีกจำนวนหนึ่งคือสามหลักร้อยเจ็ดหลักสิบแล้วก็หนึ่งในหลักหน่วย นักเรียนข้อนี้สังเกตอะไรไหมลูก การบวกไม่ว่ามันจะเลขมากหรือเลขน้อยนักเรียนก็สามารถสลับที่ได้โอเคนะเมื่อกี้โจทย์ของกลุ่มหนึ่ง จำนวนที่มากกว่ามันจะอยู่จำนวนแรกก็คือตัวบวกไม่ใช่ตัวบวกตัวตั้ง แล้วก็ตามด้วยตัวบวกที่มีค่าน้อยกว่าตัวตั้งแต่ข้อนี้ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวบวกจะเห็นว่ามันสลับที่ได้การบวกสลับที่ได้ อ่ะมาตรวจคำตอบ บวกจากหลักหน่วยก่อนสี่หน่วยบวกหนึ่งหน่วยได้ห้าหน่วยต่อมาหลักสิบศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดหลักร้อยสามบวกสามได้หกอ่ะทั้งสองกลุ่มถูกหมดเลยอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย เออ อ่าสำหรับเรื่องการบวกโดยการไม่มีทดแบบตั้งบวก เนื้อหาก็จะประมาณนี้อ่ะเรามาสรุปกันก่อนอันดับแรกเราจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลักถูกไหมลูกจากนั้นเราเริ่มบวกจากหลักหลักอะไรก่อน หลักอะไรนะ อ่าหลักหน่วยแล้วก็ไปหลักสิบแล้วก็ไปหลัก เน้นย้ำนิดนึงคือนักเรียนจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลักถ้าไม่ตรงหลักคำตอบของนักเรียนที่หามาก็จะไม่ ไม่อะไร อ่าไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดได้อ่าสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวภาพต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรเราค่อยมาดูกันเอาหัวหน้าห้องบอกแล้วความเคารพค่ะ
นักเรียนทำความเคารพคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู Thank you, teacher.